เรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะของครู Maprang นะคะะจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะคะอ่ะอันดับแรกนะคะให้นักเรียนดูใบงานของตัวเองนะคะ ชื่อเรื่องของใบงานก็คือเขาคือใคร ใบงานเขาคือใครนะคะ ให้นักเรียนนะคะพยายามใช้คำใบ้ให้น้อยที่สุด ในการหาข้อมูลทั้งสี่คน และบอกว่าใช้คำใบ้ไปกี่คำนะคะ อย่างเช่นอาอาชีพที่ให้มาก็คือ หมอ ครู ทหาร พ่อค้า อาหารที่ชอบนะคะ ก็จะมีข้าวมันไก่ ข้าวผัด ข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยว สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ชอบก็คือทะเล น้ำตก ห้าง แล้วก็สวนสัตว์นะคะ ให้นักเรียนนะคะเติมอาชีพ อาหาร สถานที่ท่องเที่ยวให้กับคนที่หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ โดยมีคำใบ้ให้ค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะะมาดูคำใบ้คำแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งพ่อค้าเป็นคนที่หนึ่งข้อที่สองคนที่สองชอบกินก๋วยเตี๋ยว ข้อที่สามครูเป็นคนที่สามอ่ะนักเรียน เขียนไปได้เลยนะคะ ว่าคนที่หนึ่งคือพ่อค้านั่นเองนะคะอ่ะส่วนต่อไปนะคะ ข้อที่สี่คนที่มีอาชีพเป็นพ่อค้าชอบกินข้าวผัด ข้อที่ห้าคนที่ชอบกินข้าวแกงไม่ชอบเที่ยวทะเล ข้อที่หกคนที่ชอบกินข้าวมันไก่ ไม่ใช่คนที่สี่นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ คนที่ชอบเที่ยวทะเลคือหมอ ข้อที่แปดคนที่ชอบกินข้าวมันไก่ชอบไปเที่ยวน้ำตก ข้อที่เก้าคนที่สามไม่ชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ ข้อที่สิบครูชอบกินข้าวมันไก่นะคะ ข้อที่สิบเอ็ดคนที่ชอบไปน้ำตกไม่ชอบกินข้าวแกง ข้อที่สิบสองคนที่ชอบกินข้าวแกง ชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ ข้อที่สิบสามครูไม่ใช่คนที่สองนะคะ ข้อที่สิบสี่คนที่สองไม่ชอบกินข้าวผัด ข้อที่สิบห้า ทะเลเป็นสถานที่ที่คนที่หนึ่งไม่ชอบไป ข้อที่สิบหกคนที่สามไม่ชอบกินข้าวแกง อ่ะนักเรียนนะคะลองอ่านดูทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะว่าข้อไหนนะคะที่นักเรียนอ่ะ อ่าเลือกที่สามารถจะตอบแล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะ นักเรียนลองอ่านโจทย์ดีๆนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปให้กับคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ได้เลยค่ะ